เดอะช็อค
ย้อนยุค
กันที่สายของคุณบอยกันครับคุณบอยเรื่องของสยองกองถ่ายตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณบอยได้เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับ
นะครับบอยโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่อตอนนี้อยู่ที่รามครับ
แถวแถวรามคำแหงนะสัญญาณเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคครับพี่
ชัดเจนดีนะนะครับสยองในกองถ่ายเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ไป ถ่ายงานที่ส่งให้กับอาจารย์เป็นหนังสั้น
อ่าฮะที่ราชบุรีครับ
นะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะ
ฮะ
เป็นยังไงครับไปเจออะไรเข้าบอย
เออก็ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็ขึ้นปีสี่อะฮะ
ครับ
แล้วก็ประมาณว่าเราก็ประมาณหา location ที่แบบว่าดูเป็นแบบว่า ออกเป็นแบบว่าบ้านๆโบราณโบราณนิดนึงอะฮะ
อืม
เราต้องการถ่ายหนังแบบออกแนวย้อนยุคนิดนึงเนี่ย
หนังพีเรียดหนังย้อนยุค
ครับ
อือหือ
นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เก่ามากแล้วตอนเนี้ยก็คือเพื่อน
ครับ อือหือ
art di เนี่ย บ้านเขาอยู่ที่ราชบุรีตอนเนี้ยเราก็มองกันว่าเออมันก็ใกล้กรุงเทพเงี้ยมันก็สะดวก
ครับ อืม
ก็เลยไปแล้วก็ไปเจอบ้านตอนแรกมองบ้านสองหลังที่คือเป็นบ้านที่ยกพื้นสูงนะฮะ
ครับ
ก็มีบ้านของคุณคุณตาคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าบ้านคุณตาเก่ามากคือมันแบบว่าเก่าเกินนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามามาเจอบ้านคุณป้าอีกหลังหนึ่งรู้สึกว่าเออโอเคแบบว่ามันเข้ากับ concept เรื่อง
อืม
ก็คือว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องของปู่กับหลาน
ครับ
อ่ะฮะก็คือปู่เนี่ย ประมาณว่าเก็บหลานที่แบบว่าเป็นเด็กกำพร้ามาเลี้ยง
อืม
แล้ววันหนึ่งคุณปู่เขาจะต้องตายคือเขาป่วยอะฮะ
ครับ
ครับเราก็เลยเลือกบ้านหลังนี้แล้วคือคุณป้าเขาใจดีมาก
อืมอืมอืม
วันแรกผมก็ไปถ่ายกันก็ไม่มีปัญหาอะไร
เดี๋ยวนะครับบอยบ้านที่บอกนี่คือเป็นลักษณะบ้านไม้
เป็นบ้านไม้ครับเป็นบ้านไม้
ทรงไทยป่ะ
เออเป็นไทยหรือเปล่าก็คือมันเป็นบ้านไม้แบบที่คือดูเป็นต่างจังหวัดนะฮะยกพื้นสูง
คือไม่ใช่บ้านไม้แบบทรงไทยเลยใช่ไหมฮะเออ
แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นบ้านไม้ที่แบบว่าเหมือนแบบว่า
เออเออ
แบบพื้นเมืองเก่าๆครับแบบว่าชนบทเก่าๆอะฮะ
ครับ อืมอืมอืม
ยกพื้นสูงแต่ว่าที่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า คือราชบุรีมันใกล้กับกรุงเทพมากเลยครับพี่แต่ว่าบ้านหลังเนี้ย
ใช่ ครับ
คือมันแบบว่า บรรยากาศทุกอย่างมันดูแบบว่าสงบเหมือนแบบว่าเหมือนความเจริญเข้าไม่ถึงอะพี่ทั้งๆที่ว่ามันก็อยู่ในตัวเมืองราชบุรีเลยนะฮะ
อืม เออเออเออ
เราก็เลยถูกใจ location นี้มาก
ครับ
นะฮะก็เลยไปวันแรกถ่ายทำไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
คือทั้งเรื่องอ่ะมีแค่มีแค่คนแก่กับเด็กเด็กตอนนี้ก็เป็นเด็กประมาณอ่าปสามอะฮะ
ครับ อืม
แล้วตอนเนี้ยกองผมได้เป็นกองต้นแบบเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเคยถ่ายหนังแล้วว่า เคยแบบได้รางวัลอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือได้กลายเป็นกองต้นแบบก็คือมีแบบทีมงานจาก
อ่า
อาจารย์ของมหาลัยอื่นเขามาดูและอาจารย์ผมเขาก็มาดูอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ไอ้วันนั้นน่ะวันที่เกิดเรื่องตอนเช้า
อืม อืม
อาจารย์เขาถามผมว่า หนังเรื่องนี้ดีไหมดีเท่ากับเรื่องเก่าหรือเปล่า
อืม ครับ
ด้วยนิสัยของผมอะแต่ตอนนั้นผมเป็นผู้กำกับอยู่ผมก็บอกว่า เทียบกับเรื่องเก่าเหรอเรื่องเก่าดีกว่าอาจารย์
อืม
แต่ว่า มีปัญหาก็ตรงที่เด็กอะถ้าเด็กเล่นได้ก็โอเคมาก
ครับ
แล้วก็บอกว่าแต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งฝนไม่ตก
อืม
อาจารย์เขาเลยบอกมาว่า แล้วเราได้ไหว้อะไรหรือเปล่าได้ขอเขาเปล่า ผมมาหลุดปากไปว่า
ครับ
โอ้ยผมไม่เคยไหว้เลยครับอาจารย์แต่ออกกองมาไม่เคยไหว้
อ้อ ครับ
ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
อาจารย์บอกว่าเออไหว้เขาหน่อยก็ดีนะ
ครับ
แล้วบอกเพื่อนๆด้วยอย่าพยายามพูดคำหยาบอะไรให้มาก
อืม
อะไรเงี้ยสูบบุหรี่บุหรี่อะไรเงี้ยมาบ้านเขาอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ผ่านไปก็ไม่ได้คิดอะไรฮะ
อืม
พอตกกลางคืนเราขอป้าเขาไว้ประมาณแค่สองทุ่ม
ครับ
เพื่อถ่ายทำฉากในวันนี้
อืม
และ มันมีปัญหาอยู่ว่าพอหลังจากสองทุ่มเราก็เซตฉากฉากหนึ่งขึ้นมาเป็นฉากที่ปู่เขาแสดงการป่วยก็คือแบบไออะ
ครับ อ้อ
ไอไออยู่และเด็กในเรื่องอะ น้องคนนี้เขาเขาพูดแค่ประโยคเดียวอะฮะ
ครับ
ว่าปู่ปู่ปู่เป็นอะไร
อ้อ
พูดแค่เนี้ยฮะแต่ว่าถ่ายกันยี่สิบเทค
ครับ อืม เล่นไม่ได้
แล้วพี่ อืมยังไงก็เล่นไม่ได้เออผมก็แบบว่าเอ้ย
ไม่ผ่านเออ ๆ
คือทั้งกองหงุดหงิดมากและตัวผมหงุดหงิดมาก
ครับ อืม
ก็แบบว่า ยังไงวะทำไมเล่นไม่ได้วะ
ครับ
ก็เรียก ให้ผู้ช่วยไปแบบไปบิ้วอารมณ์ผมก็อารมณ์ขึ้นมากก็แบบ
อืม
โวยคนในกองเฮ้ยยังไงเนี่ย
ครับ
แค่นี้ทำไมอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย บิ้วจนเด็กอ้วกพี่หลังจากสองทุ่มเลยไปจนถึงสี่ทุ่ม
เออ เออ ๆ
คือขอแค่ฉากนี้ฉากเดียวแล้วเราจะปิดกองเพราะว่าเราขอเวลาเขาเกินมากแล้วป้าเขายอมออกจากบ้านนะฮะ
ครับ โอ้ ๆ ๆ ๆ
เออเขาให้เวลาเราดีมากเขาแบบเป็นเขาใจดีมากคนแถวนั้น
ครับ อืม
ปรากฏว่าอ่ะกว่าจะถ่ายเสร็จก็ลากไปจนถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ทุกคนก็เหนื่อยมาก
อะฮะ
พอตอนเช้า ก็มาเช็คเทป
ครับ
คนคนที่ทำซาวเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้ช่วยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงหมด
ครับ
ก็มีผู้ชายอยู่ไม่กี่คนตอนเช้าประมาณสักแปดโมงเก้าโมงฮะ
อืม อืม
พวกผมก็มาจัดไฟเพื่อถ่ายตอนเช้ากัน แล้วก็ให้ผู้หญิงเช็คเทป
ครับ
เขาก็เช็คเทปกันบนบ้าน ตอนนี้ผมก็เข้าไปกินน้ำพวกเพื่อนๆผู้ชายก็อยู่หน้าบ้านจัดฟงจัดไฟผู้หญิงก็เช็คเทปกันนั่งล้อม
อืม
กัน
ครับ
ปกติอ่ะเขาจะใส่ headphone เช็คเทปพี่
อา ใช่
แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้อะไร
ครับ
เขาก็เปิดเสียง
เปิดเสียงเลย
ผมก็เข้าไปกินน้ำ
เออๆๆ
ผมก็เข้าไปกินน้ำผมก็ฟัง
ครับ
ก็เป็นเสียงประมาณว่าเป็นเสียงในเรื่องฮะ
อืม
ปูปูปูเป็นไรเสียงไอปู่ไออะไรเงี้ยเด็กก็ถามปูปูปูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ครับ
สักพักก็เสียงผมว่าคาดคั้นอะไรเงี้ย แล้วก็เงียบไปเป็นเสียงคุยกัน
อืม เออ
ตอนนี้ผมก็คิดในใจว่าเอ้ย อัดเทปอยู่ใครมาคุยกันอย่างนี้วะ
เออ ๆ ๆ ๆ
และเสียงเหมือนเพื่อนผมมากแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า
เออ
เสียงเนี้ยมันจะเหมือนผู้หญิงก็ไม่ใช่จะผู้ชายก็ไม่ใช่แต่เป็นเสียงคนคุยกัน
เออ เออ เออ
แต่รู้สึกว่าเสียงมันเปลี่ยนเป็นเหมือนเด็กอะฮะคุยกัน
เออ ๆ
ผมก็เอ้ย ผมแบบคือผมเป็นคนซีเรียสอยู่แล้วสบถในใจเลยนะพี่ประมาณว่าเฮ้ย
ครับ
คุยกันได้ไงวะแบบบันทึกเทป
เทปมันเดินอยู่ แล้วมาคุยกันได้ยังไง
อ่า
เออ
แล้วคุยกันว่าอะไรว่าแบบ
เออ
แม่งน่ารำคาญว่ะ
เออ
แบบว่าเมื่อไหร่จะกลับกันสักที
เออ
ไม่เห็นสนุกเลย
ครับ
ตอนนี้ผมเริ่มขึ้นแล้วในใจนะฮะก็มองหน้าไปหาเพื่อน
เออๆ ครับ
หน้าเซ็งๆอ่ะ
อืม
ก็คิดต่างๆนานา อะไรวะเนี่ย
เดาว่าตอนนั้นคือตัวของคุณ
ก็ใช้ไม่ได้อีก
คุณบอยคิดว่าเพื่อนเนี่ยบ่น
ใช่นึกว่าเพื่อนบ่นเรา
เออๆ ๆ ๆ ๆ
ผมก็เอ้ยแต่ด้วยนิสัยของคนในกองเขาไม่พูดกันอยู่แล้วไงพี่
ใช่ ถูก
เออสักพักในจังหวะที่เราคิดอะ
อืม
เสียงโผล่ขึ้นมาเลยอะ
เออ
เมื่อไหร่จะกลับกันสักที
เออ
ดึกดื่นแล้วรำคาญอะ
เออ
ถ่ายกันอยู่ได้ไม่เห็นมีอะไรดีเลย
เออ
เท่านั้นแหละแบบว่าทุกคนกระเจิงเลยพี่แบบว่า
เฮ้ยขนลุกว่ะ เออๆ
อืม
ๆ ๆ
ผมแบบขนหัวลุกแล้วผม
ครับ
คือกินน้ำอยู่ผมวิ่งออกมาข้างนอกเลยอะแล้วแล้วคือเพื่อนข้างนอกแบบตกใจมากอะแบบว่าเกือบทำของพังเกือบทำไฟแตกอะ
โอ้ ครับ เออ
แล้วก็ถามกันว่าเอ้ยเป็นอะไรก็บอกหืมแบบไม่ไหวแล้วอะแบบว่า
ครับ
ตอนแรกคิดว่าเพื่อนบ่นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงพี่
เออ เออ ๆแล้ว
ก็มาคุยกัน
แล้วเพื่อนเราที่นั่งเช็กเทปอยู่ ก็คือวิ่งออกมาด้วยเหรอครับ?
ผู้หญิงพี่แบบ
โอ้
ทุกคนกระเจิงคือรู้แล้วอะครับว่ามันคืออะไร
อุ๊ยขนลุกเออ ๆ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 
แล้วคือเข้าใจว่าพี่ว่าผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อน
ครับ ครับๆ
เออ
อือฮึ
ออกมาคุยกันปุ๊บ
อืม
เราก็มีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเขาจะคอยคุมกองเขาบอกเอ้ยไม่มีไร
ครับ
เอออาจจะเป็นเทปเก่า
เออ
ไอตัวเพื่อนผมที่เป็นคนใส่เทปเนี่ยวันนั้นก็ไม่พูดไม่พูดอะไร
ครับครับ ๆ
อืม ก็แบบว่าผู้หญิงก็แบบร้องไห้เลยพี่แบบว่าเจอจัง
อืมๆ อืม
ไอตอนนั้นเป็นตอนเช้า
ครับ
ผมก็แบบว่าเอ๊ะเอายังไงดีว่ากองมันกองมันไปไม่ไหวแล้วพี่ตอนนี้คนเชื่อ
เออ ๆ ขวัญเสียหมดแล้วอะ
เสียแล้วพี่
เออ ๆ ๆ
ปุ๊บเราก็ตัวผมก็ต้อง นึกออกว่าพี่ต้องคุมให้อยู่อะ
ครับ ๆ
แต่มันเป๋ไปแล้วตัวผมก็เป๋มากเลยตอนนั้นนะ
เออ ๆ ๆ
เราก็ทำใจดีว่าเอ้ยเออเทปเก่าเนี่ยพี่เขาบอกเออคงเป็นเทปเก่าอะไรเงี้ยก็
ครับ
ออกกันตามนั้น
อืม
เพื่อนก็บอกว่าเออมึงคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยมึงอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะดีอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คุยคุยกัน
เออ
แล้วตอนเที่ยงพี่ เพื่อนผู้หญิง
ครับ
เช็คเทป
โอ้
ทุกอย่างเงียบหมดแต่ข้างข้างข้างบ้านน่ะฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านเป็นคลองพี่
อา ครับ
พอบันทึกเทปปุ๊บ เราก็จะ check sound ก็ บรรยากาศก็แค่แบบว่า
อืม
ประมาณว่า บันทึกแค่ ambient เฉยๆพี่ไม่ได้มีอะไร
ครับ
เป็นเราต้องการเสียงเรือผ่านพอดีแล้วตอนนั้น
ก็คือเอาต้องการเสียง background รอบๆบ้านอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เสียงเรือผ่าน นะฮะ แล้วฝั่งตรงข้ามเขาก็มีสวด
อืม ครับ
เป็นวัดสวดปุ๊บ พอตอนนี้เราก็เอ้ย เราก็ไม่ได้คิดกันว่า เราไม่อยากได้ยินเสียงสวดไงพี่แล้วแบบเอ้ยโอ้โหไม่ผ่านอีกแล้วมาเช็คเทปอีกที
อา เออ ครับ
เท่านั้นแหละ
อืม
คือเพื่อนคนนี้ไม่ไหวแล้วพี่เจอเป็นเสียงเขมรเลยพี่
อืม จริงเหรอ
นะฮะแบบว่าไล่ยาวมาเลยตอนนี้แบบโอ้
คือไม่ใช่เสียงสวดที่เราได้ยินณตอนที่บันทึกเทป
ไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยฮะเสียงสวดจริงๆเขาจะมีอ่าเขามัคคทายกมั้งพี่เขาจะคอยพูดก่อน
เออๆๆ อา ใช่
พูดพูดพูดแต่อันนี้ไม่มีเสียงนั้น
เออ
กลายเป็นว่าเสียงเขมรตอนนี้แบบโอ้ย
เออ
ยังไงกันเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงก็ไม่ไหวแล้วบอกเขามาบอกผมเลยว่าแบบบอยไม่ไหวแล้ววะ
อืม
ไม่เอาแล้วคือร้องไห้แล้วแบบว่าต้องปลอบกันนานมากแล้วตอนนี้ก็แบบว่าเอ้ย พี่เขาไม่รู้จะทำไงบอกเอ้ยเทปมันกลับด้านหรือเปล่าใส่กลับด้านอะไรเงี้ยถ้าใส่กลับด้านนึกออกป่ะพี่มันก็จะเสียงอีกแบบนึง
อา ครับ
แต่จริงๆมันไม่ได้ใส่ผิดไง
อื
ผมก็เลยแบบเอ้ย
มๆๆ
ต้องไหว้แล้วอะ
เออ
คือเสียงสั่นกันมาต้องไหว้คือไปกันไม่เป็นแล้วเจอช็อตเนี้ยไปอะ
ครับ
ก็เลยเออขอไหว้เออขอขอโทษด้วยนะครับถ้าแบบว่าทำอะไรผิดพลาดไปขอขมาอะไรเงี้ย
อื มๆๆ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย พอขอขมาทุกอย่างก็ดีหมด
อืม
แต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยพอมารู้ที่หลังนะพี่มันมีเริ่มมันคือมันมีลางบอกเหตุมาตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ เออๆๆ
แต่คนที่รู้เขาก็ไม่บอก
ครับ
ก็คือ ไอ้เพื่อนผมที่เป็นคนใส่เทปเนี่ย
อืม
ก็รับประกันได้เลยว่าเทปมันเพิ่งแกะใหม่
เทปใหม่ไม่ใช่เทปเก่าอย่างที่พี่เลี้ยงบอกแน่ๆ
ไม่ใช่เทป ใช่
เออ
แต่ทุกคนเงียบไว้ไงพี่เพื่อให้แบบว่าให้มันเดินไปได้ครับ
คือตอนนั้นไม่พูด อื มๆๆๆ
และเรื่องเทปกลับด้านอ่ะเราก็มาเช็คแล้วว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราอัดมาไอตอนที่อัดมาปุ๊บ
ครับ เออ ครับ
อย่างเทปเดินมันก็โอเคพอมาจากตรงเนี้ยปุ๊บหลังจากเนี้ยมันไม่ใช่
อืม
เลยอืมก็โอเคแต่ก่อนหน้านั้นมันมีลางบอกเหตุตรงที่ว่า
ครับ
มีเพื่อนผมอ่ะเป็นผู้หญิง เขามามาช่วยกองแต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่า พูดจาแบบว่าหยาบคายนิดนึงอ่ะพี่
โผงผางหยาบคายเออๆ
อ่ะ เขาก็มานอนที่กองแต่ว่าไม่ได้อยู่กองหรอกเขามาช่วย
ครับ
ก็มาบ้านหลังเนี้ยแหละ ไอ้ก่อนที่คืนวันถ่ายทำอ่ะเขาโดนอะไรต่อยก็ไม่รู้พี่ต้องเข้าโรงพยาบาลคือหาสาเหตุไม่ได้
อืม อืม ครับ
คืออยู่ๆก็เป็นตอนกลางคืน
อืม
ตอนเช้าต้องพาเข้าโรงพยาบาล
ลักษณะอาการเป็นยังไงครับ
ก็ ก็คือเหมือนโดนอะไรต่อยแต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรต่อย
มันบวมเหรอครับ?
อ่ะฮะ
เออ
ปวดที่ขาตอนนอน
ๆ ๆ ครับ อืม
เราก็แบบวุ่นวายกันมากก่อนถ่าย
ครับ
แล้วปรากฏว่ามาถามเพื่อนที่เป็นตากล้องแล้วก็อาร์ตไดก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะบ้านหลังนั้นอ่ะผมมาต้องการมีห้องห้องหนึ่ง
อา
คือผมต้องการว่าให้ห้องเนี้ยเป็นบทสรุปของเรื่อง
ครับ
แต่ตอนจัด location ปรากฏว่าตอนเซตบ้านผมก็แบบว่านึกออกว่าพี่แบบว่าคนแบบว่าเคยทำมาแล้วแบบว่าเซตนู่นเซตนี่
อืม
ย้ายของเขาหมดเลย
อืม
บอกเอานุ่งไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ผมก็เอะในใจแล้วก็ตอนนั้นก็สบถอีกอะพี่แบบเฮ้ยทำไมไม่เอาไอ้ฉากนี้ไว้ในห้องนั้นวะ
ครับ เออ
แต่ในเมื่อเพื่อนจัดแล้วอะเราก็อะไรไม่ได้ไงก็คือมันพร้อมจะถ่ายแล้วปรากฏว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าน้องขอโทษนิดนึงเขาบอกเพื่อนเขาบอกผมว่าก็ตอนแรกอะกูเปิดเข้าไปดูแล้ว
ครับ อืม อืม อืม
ไอ้ห้องนั้นอะเห็นเห็นกุมารทองกับกินนารีอะ
อืม
ตัวประมาณว่าสูงประมาณสูงอะตัวใหญ่อะพี่
อืม
คือป้าเขาเลี้ยงไว้
เป็นรูปปั้นเหรอ?
ใช่ฮะ
โอ้โฮ เออ
แล้วเพื่อน
ๆ ๆ
แล้วเพื่อนเขาก็ปิดประตูปุ๊บ
เออ
แล้วก็ไม่ยุ่งเลยแต่เขาไม่บอกผมไงพี่นึกออกปะ
เออ ครับ ๆ เออ นึกออก เออ
ไม่บอกกันเลยอย่างเงี้ย
ครับ ๆ ๆ
แล้วผมก็เลยไปคุยกับป้าป้าเขาบอกว่าอ๋อป้ารู้แล้วแหละ
ครับ อืม
ป้าได้ยินเสียงอยู่
เออ
ก็ได้ยินเสียงไอ้เทปที่เป็นเขมรนั่นแหละ
ครับ
ก็คือคือพี่เข้าใจว่าถ้าเรื่องมันเกิดกลางคืนอ่ะมันก็โอเคไงผม
อ้อ
แต่อันนี้มันเกิดกลางวันหมดเลยแบบว่าโอ้โหตอนนั้นแบบ
ครับ โอ้โฮ
จากคนที่ไม่เคยเชื่อกันก็แบบว่ากลายเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าโอ้โหฝังใจมากเลยว่า
เออ
จะทำอะไรก็ต้องแบบว่าขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ถูกต้อง เออ ต้องมีความเชื่อสักนิดหนึ่ง คือจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ แต่ต้องมี เขาเรียกว่า ใช้คำนี้ ขออนุญาตใช้คำนี้ คือสัมมาคารวะสักนิดหนึ่ง
อ่าฮะ ใช่ตอนนั้นผมเป็นพวกอีโก้แรงไงพี่แบบว่า
เออ ครับ ๆ
เหมือนแบบเออเคยแบบว่าทำงานดีแล้วแบบว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยคิดมากเรื่องอะไรแบบเนี้ยคิดว่าเออตัวเองไปได้อะไรเงี้ย
ครับ เออ
พอไปเจอช็อตนี้มาแล้วป้าเขาก็ป้าเขาก็ใจดีมากนะแต่เขาก็ไม่อยากบอกเราให้เสียขวัญอะไรเงี้ย
ๆ ๆ ครับ โอ้ๆ
เพราะว่าไอตอนที่เช็คเทปเสียงเขมรน่ะคือได้ยินกันเกือบทั้งแถบอะพี่มันบ้านใกล้ๆกันน่ะ
ครับ โอ้โฮ
ก็คุยกันโอ้โหแบบว่าเนี่ยแหละ
เออ ๆ
ที่แบบจำฝังใจมาก
เออ โทษนะครับบอย แล้วเทปทุกวันนี้ยังเก็บไว้อยู่หรือเปล่า?
ครับ มี แต่อยู่กับเพื่อนแล้วไม่มีใครกล้าเปิดตอนนั้นเลย
เหรอคือทุกวันนี้ถ้าสมมุติว่าเอาเทปม้วนนี้มาเปิดก็จะได้ยินเสียงอย่างที่
ก็คือพยายาม ได้ยินครับร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยิน
เหรอ? อุ๊ย อยากฟังจังเลยอะ เป็นเทปอะไร ดี วี เหรอครับ?
อ่ะฮะเป็นดีวีครับ
มินิ ดี วี ใช่ไหม?
ปีนี้ดีวีอัดเสียงมาอีกทีนะฮะ
เหรอ
ก็คือว่า
เออ
พอถึงจุดจุดเนี้ยทุกคนได้กอข้ามผ่านไปแล้วก็
ครับ
มันคือไม่กล้าฟังพอฟังมันมันได้ยินชัดมากพี่
อื ม ๆ ๆ
แล้วไอตอนที่เราไปทะเลซีนน่ะ
ครับ
เนี่ยแหละ
เออ อยากฟังเสียงที่บอกว่าบ่น เมื่อไหร่พวกนี้จะไปสักที
ใช่
อยากฟังเสียงเขมรอะอย่างที่บอกอะ
อ่าฮะ แบบแบบ ไม่ไหวพี่ผมไม่เก็บเทปหมดนั้นเลยแต่ตอนที่ไปทะเลซีนดูภาพใช่ป่ะ
เออ ครับ
ทุกคนแบบว่า ไม่อยากดูฉากนี้มากเลย
อืม ๆ ๆ แต่
ปรากฏว่า
อะฮะ
ฉาก ฉากนี้ก็เสีย
เสียเลยเหรอ?
ก็คือ
ฉากที่บอกว่าปู่เป็นอะไรเนี่ยนะ
ถ้าเกิดไม่สังเกตอ่ะก็ก็ผ่านเลยไปพี่
เออ ครับ
อืมแต่ปรากฏว่า
มันเสียยังไงอะครับ?
ไม่ไหวอะพี่ขนลุกมาก
เออ ขนลุกเหมือนกัน ฟังแล้วขนลุกเหมือนกัน เออม
คือแบบผมผมคิดถึงนี้ที่แล้วว่าแบบว่าไม่ไหวจริงๆอ่ะก็คือว่าไอ้ฉากเนี้ยถ้าไม่สังเกตจริงๆนะพี่
เออ ครับ
คือบ้านนั้นน่ะ มันก็จะเป็นเป็นหน้าต่างไม้ใช่ไหมพี่
อา
แล้วเขาก็จะคือผมมาไปเซตอ่า ไอ้นั่นน่ะอ่าผ้าม่าน
ครับ
มันก็จะพิ้วๆนิดนึง
อะฮะ
โอ้ยตอนนี้ไม่ไหวแล้วพี่
เออ ๆ ๆ ฟังแล้วขนลุกอยู่เหมือนกันอือฮึ
คือไอ้ตรงผ้าม่านตอนนั้นน่ะไอ้ช่วงที่มันพิ้วอะ
อืม ครับ
มีคนยืนมองอยู่
เฮ้ย จริงเหรอ?
โอ้ย
เฮ้ย
คือแวบหนึ่งเลยพี่
ชัดเปล่า?
มันไม่ชัดไงพี่คือ
เออ
คือปกตินี่ออกพี่คนดูหนังเนี่ย
ครับ
มันก็จะดูแค่ตัวละคร
อื
มันก็คือมันก็จะจับจ้องไปที่ตัวละครใช่ไหม
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
แต่นี่คือผมคือพวกผมรู้ว่าฉากนี้มันมีอะไร
อ้อ
ผมก็ดูกันว่าเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ ๆ
โหไม่ไหวอะพี่แบบว่าเห็นแล้วแบบแต่มัน
คือไม่น่าจะเป็นความผิดพลาดของกองที่ปล่อยให้คนหลุดมา
มันไม่มีพี่มันเป็นตอนกลางคืนไงฮะ
ตอนกลางคืนเลย ไม่ใช่ทีมงานแน่นอน
แล้วพี่นึกออกบ้านยกทรงสูงนะฮะ
อืม ๆ
ใครจะไปอะไรตรงหน้าต่าง
ยืนดูนอกหน้าต่าง
ใช่
โอ้โฮ
ตอนที่จังหวะที่ภาพผิวมาปั๊บเห็นปั๊บโห
เออๆ ๆ
ตอนนั้นแบบว่า
เออ
ไม่รู้จะทำไงฉากนี้ก็ใส่ๆไอ้แต่ว่าหนังเรื่องเนี้ยก็ก็ได้เข้ารอบของมูลนิธินะพี่
ครับ เออ อ๋อ ได้เข้ารอบด้วย
อืมก็ก็ฉายไป
เออ
แต่ก็ไม่มีใครสังเกตก็ก็ไม่มีใครพูดถึงกันเลย
เหรอครับ ทุกวันนี้คือเพื่อน ๆ ของบอยก็ยังเก็บหนังเรื่องนี้ไว้อยู่
เก็บไว้ไอ้ตัว
ทั้งซอร์ส ทั้งอะไรทั้งหมดเก็บไว้อยู่
ครับ
เหรอครับ ถ้า The Shock ขอฟังมั่งได้ไหม?
ก็ได้พี่แต่ว่าต้องไปติดต่อคนคือตอนนี้เราห่างกันไปมาเพื่อนก็ทำ
อืม
ทำงานกองกันแล้วอืม
ครับ เออ ๆ ๆ ๆ ถ้า ถ้า ถ้าบอยติดต่อเพื่อนได้นะ อยากฟังเสียงอะ
โอ้แต่เสียงอะ เสียงอะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ภาพเนี่ย
เออ
ไอตอน tele อะผมเห็นแต่ตอนถ่ายอะผมไอตอนที่ฉายอะ
ครับ
ไม่มีใครไปดู
อืม ไม่กล้าไปดูฉากนี้
ไม่ใช่ไม่กล้าแต่ว่าเหมือนแบบว่า เหมือนอารมณ์มันจบแล้วพี่
ครับ ๆเออ
ก็แบบว่า ก็ปล่อยปล่อยไปไอตัวผมยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ที่ตอนฉายเลย
เออ ครับ เออ
ไอตอนที่มันแม้ตอนที่มันเข้ารอบมูลนิธิผมก็
ๆ ครับ
ไม่ดู
เออ นะ
เพราะว่า
อืม
มันจังหวะมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อย่างนั้นนะฮะ
เออนะยังไงบอยถ้าบอยติดต่อเพื่อนได้ฝากถามให้นิดนึง นะครับว่า The Shock ขอดูขอฟังด้วยได้ไหม
มี มีมีเทปอยู่แน่ๆฮะ
เออนะครับยังไงฝากตามเรื่องนี้ให้นิดนึงแล้วกันนะ
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้บอยก็ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของกองถ่ายอะไรพวกนี้ป่ะครับตรงสายไหม
ครับ ก็เป็นผู้ช่วยอยู่ฮะ
เป็นผู้ช่วยอยู่กองไหนบอกได้ไหมเอ่ย
โอ้ไม่ได้ทำนานพี่ล่าสุดไอ้ทำองค์บากนู้นนะ
องค์บากภาคหนึ่ง
องค์บากสอง
องค์บากสองใช่ไหม
อ่าหลังจากนั้นก็ทำพวกงานโฆษณาทำพวก
เออ ครับ
สารคดีอะไรไปนะ
เออนะครับแล้วก็ไม่เจออะไรที่มันแปลกๆเหมือนกับครั้งนั้นอีกนะ
ไม่ไม่ไม่เคยเจอเพราะผมไม่เคยเชื่อด้วยในชีวิตเนี้ย
เออเออนะครับแต่ทุกวันนี้คิดว่าเชื่อยัง
อ๋อเจออย่างนั้นเชื่อมันเจอกลางวันไงพี่แล้วเจอกับคนด้วย
อืม เชื่อคือเต็มร้อยเลยไหมฮะ
ไม่ใช่แบบคิดไปเอง เต็มร้อยเลยพี่
เต็มร้อยเลยใช่ไหมเออทีหลังไปทำอะไรงานที่ไหนก็ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาด้วยนะ
ครับ หลังจากเนี้ยเวลาแบบไปสถานที่แปลกๆเนี่ยต้องไหว้ตลอดเลยฮะ
เออนะครับเพื่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นคนที่มีสัมมาคารวะไว้ก่อนดีกว่า
ครับแต่ตอนแรกที่ผมว่าสงสัยก็คือว่าที่ผมคิดคือมันใกล้กรุงเทพอะพี่นึกออกว่าแล้วความเจริญมันน่าจะถึงไม่น่ามีเรื่องพวกนี้เหลืออยู่แล้วอะ
นะครับ อืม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  ครับครับ
แต่ไอ้ location ตรงเนี้ย
เออ
ดันแบบว่าห่างไกลความเจริญได้สักขนาดนั้นผมก็งง
อืม
ทั้งๆที่มันตัวเมืองราชบุรีเลยอะ
ครับเอออันนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยความเจริญก็
นะ ก็เป็นเสน่ห์ของเขาเหมือนกัน
ถูกต้องความเจริญก็อาจจะยังเข้าไปไม่ถึงทั้งหมด
อ่าฮะ
นะครับเออเอาละครับบอยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดยังไงรบกวนฝากตามเรื่องเทปให้พี่หน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับบอย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ฟังเรื่องของบอยขนลุกดีนะครับเรื่องของสยองที่เกิดขึ้นในกองถ่ายนะครับเกิดขึ้นในกองถ่ายนะครับเกิดขึ้น
เดอะช็อคย้อนยุค